We about to make it happen. So hot we burn it up. We just can't get enough. Get down now, have some fun. 'Cause we about to make it, we about to make it happen. Ain't nothing else to do, keep that attitude.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง Car2Day Review นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับรถใหม่ครับ รถคันนี้เป็นรถสัญชาติจีนที่มาทำตลาดในบ้านเราเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือเจ้า DFSK คันนี้นั่นเอง ถ้าเกิดคนอาจจะไม่เคยได้ยินในเรื่อง DFSK นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงตงฟงมอเตอร์ นี่แหละครับ คือตงฟงมอเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับรุ่นตัวที่เป็น Glory 560 นั่นเองครับ เป็นรถ SUV นะครับ ซึ่งก็เคลมว่าคันนี้สามารถนั่งได้7ที่นั่งนะครับและนั่งสบายด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เทอร์โบครับ สมรรถนะเป็นไงกันบ้างนะครับ การนั่งการขับขี่ฟีเจอร์และฟังก์ชันเป็นยังไงบ้าง ไปติดตามชมในรายการเลยครับ สำหรับคลิปทดสอบในสัปดาห์นี้นะครับ เราได้มีโอกาสได้ทดลองขับ SUV 7 ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดจาก DFSK หรือว่าตงฟงนั่นเองนะครับ ที่หวนกลับเข้ามาทำตลาดอีกหนึ่งครั้งในเมืองไทย และก็ตลาดตัวนี้เนี่ยมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากๆเลยนะครับ ซึ่งเจ้า DFSK Glory 560 คันนี้จะมีดีพอที่จะแทรกเข้ามาในตลาด SUV ได้หรือไม่ สมรรถนะจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณบริษัท V Hariconic จำกัดนะครับ ที่ส่ง DFSK Glory 560 มาให้เรารีวิวในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ และการกลับมาในครั้งนี้ของ DFSK หรือว่าตงฟงนะครับ มาพร้อมกับการเปลี่ยนรูปแบบการขายจากที่เดิมคุ้นเคยกับตัวรถมินิทรัคนะครับ แต่ครั้งนี้กลับมาประเดิมตลาดด้วย DFSK Glory i-Auto SUV ดีไซน์ทันสมัยนะครับ ในราคา 899,000 บาท และล่าสุดกับคันนี้ครับ DFSK Glory 560 SUV ไซส์ใหญ่ พื้นที่จุสัมภาระกว้างนะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งจริงๆด้วย ในราคารถซีดานเท่านั้นครับ หน้าตาของเจ้า DFSK Glory 560 มาในร่าง B-SUV ที่ใหญ่กว่าเจ้าอื่นๆในพิกัดเดียวกันนะครับ แม้ว่าการออกแบบดีไซน์จะนำรถอื่นๆมาผสมผสานจนลงตัวเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยครับ กับกระจังหน้าโครเมียมคาดยาวเป็นเส้นแนวนอนพร้อมโลโก้ DFSK ขนาดใหญ่แบบ Sporty Wing นะครับ โดยเฉพาะกระจังหน้านะครับอาจจะคล้ายกับ Suzuki XL7 ประกบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่รวมทั้งไฟเลี้ยวไฟหรี่และไฟสูงอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ กับชุดกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ เสริมเข้มด้วยช่องระบายอากาศสีดำขนาบข้างซ้ายขวาด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วย ทางด้านข้างนะครับให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกับตัว Ford EcoSport นะครับ โดยเฉพาะเส้นสายแนวนอนยาวที่ลากตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงเสาดีเลย ใต้เส้นสายตัวนี้มาพร้อมกับที่จับเปิดประตูโครเมียมนะครับ มีปุ่มกดเล็กๆแบบ Smart Entry นะครับ มาพร้อมกับกุญแจที่เป็น Smart Key ด้วยกระทัดรัดพกพาง่าย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว และยังสามารถพับอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ล็อกรถ เพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุโครเมียมนะครับที่อยู่ตรงใต้ประตูหน้าและประตูหลังนะครับ ส่วนล้อลอยจะเป็นแบบ 5 ก้านทรงคู่สปอร์ตสี two-tone ขนาด 17 นิ้ว ดีไซน์คล้ายกับ Nissan X-Trail T32 นะครับ มาพร้อมกับยางขนาด 215/60 R17 และราวหลังคาดีไซน์เล็กกระทัดรัดนั่นเองครับ บั้นท้ายดีไซน์ฝาท้ายด้วยรูปทรงเหลี่ยมนะครับ ประดับด้วยไฟท้ายแบบธรรมดาสีขาวแดง ประกบกับคิ้วตกแต่งป้ายทะเบียนแบบโครเมียม มาพร้อมกับเสาอากาศแบบคีบฉลามตามสมัยนิยมนะครับ พร้อมกับกันชนท้ายสีดำ ใส่ไฟตัดหมอกหลังไว้เป็นออปชั่นมาตรฐานด้วยนะครับ พร้อมกับ Parking Sensor 4 จุด ทำงานร่วมกับกล้องมองหลังที่คุณภาพพอไปวัดไปวาได้ ถึงจะเป็นรถจีนนะครับ แต่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียทำให้ความเชื่อมั่นในคุณภาพเนี่ยสามารถไว้ใจได้นะครับ กับมิติตัวถังรถที่ใหญ่ตั้งแต่ความยาว 4,515 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,815 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,735 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,690 มิลลิเมตรครับ ระยะความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 200 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 2,005 กิโลกรัมนะครับ ความจุถังน้ำมัน 50 ลิตร ภายในห้องโดยสารแบ่งเป็น 3 ตอน 7 ที่นั่งใหญ่โอโถงพอๆกับคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่างเช่น Mitsubishi Xpander Cross นะครับ แล้วก็ Suzuki XL7 เบาะนั่งคู่หน้าหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ทั้งชิ้นสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงปรับแบบแมนนวล เบาะแถวที่ 2 ปรับพับได้แบบ 40-60 รวมถึงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเพิ่มพื้นที่ในการวางขาได้ด้วยนะครับ และด้วยการเซตตำแหน่งความสูงของเบาะตอน 2 มาอย่างพอดีนะครับ จึงทำให้มีพื้นที่ headroom เนี่ยค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียว และยังมีที่วางแก้วในชุดเท้าแขนของเบาะตอน 2 ด้วยนะครับสำหรับการพับเบาะของแถวตอนที่ 2 นั้นนะครับ มีความแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าเบาะฝั่งขวามือสามารถเลื่อนเข้าไปนั่งในเบาะแถวตอนที่ 3 ได้ แต่ฝั่งซ้ายกลับทำไม่ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการเซตมาตั้งแต่ประเทศจีนที่มีการขับชิดขวานั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยพอมาอยู่บ้านเราเนี่ยควรจะต้องปรับปรุงมากๆและอยากให้มีแผ่นกันลื่นนะครับ เสริมขึ้นมาตรงตำแหน่งในการขึ้นลงเบาะแถวที่ 3 นะครับ เพื่อที่จะมีการขึ้นลงที่สะดวกขึ้นนั่นเอง ส่วนการพับเบาะของแถวตอนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นแบบ 50-50 ครับ แล้วก็เป็นธรรมเนียมในการนั่งอยู่แล้ว ก็จะเป็นเด็กตัวเล็กๆนั่งนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราก็คงจะไม่สบายสักเท่าไหร่ ด้านการขนสัมภาระนะครับ บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าคู่แข่งใน SUV ระดับเดียวกันอย่างแน่นอน แผงคอนโซลด้านหน้าออกแบบใช้โทนสีดำและสีเข้มนะครับ มีฟังก์ชันในการจัดวางได้อย่างเหมาะสมและหยิบจับง่ายมากๆ มาพร้อมกับมาตรวัดเรืองแสงและจอแสดงผลแบบ MID แบบธรรมดา ไม่เน้นความหวือหวาเหมือนคู่แข่งรายอื่นๆนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน ไม่มี cruise control มาให้ ส่วนหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วเป็นแบบลอยตัวครับ ต้องเชื่อมต่อมือถือผ่านระบบบลูทูธเท่านั้น ยังไม่มี Apple CarPlay และ Android Auto มาให้ ช่องแอร์ตรงกลางเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ ดูแล้วคล้ายๆกับ Mazda CX-5 คันเกียร์ตรงกลางเป็นก้านโตหุ้มหนังด้วยนะครับ และมีเบรกมือไฟฟ้าแบบที่ไร้ออโต้โฮมาให้ด้วย ขุมพลังที่มาประจำการใน B-SUV คันนี้นะครับ เป็นขุมพลังเดียวกันกับ DFSK Glory i-Auto ด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์เจอร์ 1.5 ลิตร รุ่น SFG 15T นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าให้ค่า CO2 อยู่เพียง 190 กรัมต่อกิโลเมตร SUV 7 ที่นั่งจากเมืองจีนคันนี้นะครับให้ความแรงที่ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับตอบสนองค่อนข้างไวด้วยกำลังเทอร์โบที่ให้แรงบิดมากถึง 220 นิวตันเมตรที่มี flat torque ช่วงความกว้างเนี่ยสามารถนำพารถที่หนักถึง 2 ตันเนี่ยวิ่งฉิวๆและก็ไม่อืดเลยนะครับ แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับถึงจะไม่ได้วัดแบบจริงๆจังๆเพราะว่าทดสอบกันแบบสั้นๆนะครับก็พอจะรับรู้ได้ถึงการกินน้ำมันที่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เลยส่วนรอบของการทำงานรอบเครื่องยนต์ในช่วงความเร็ว 90-120 เนี่ยมีผลการทำงานสูงสุดเกิน 2,000 รอบครับตั้งแต่ 1,700 รอบ 1,900 รอบ 2,100 รอบถึง 2,400 รอบต่อนาทีตามลำดับเลยครับและพูดถึงเจ้าเกียร์ CVT คันนี้นะครับถือว่าให้ความต่อเนื่องของเกียร์ค่อนข้างดีมากๆไม่กระตุกนะครับมาพร้อมกับ Manual Mode บวกลบนะครับในการขึ้นลงเขาและยังคงให้ความ smooth เช่นเดียวกันครับ ด้วยความที่เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับความคล่องตัวจึงเป็นจุดเด่นมากๆของรถคันนี้ต้องยกให้กับพวงมาลัย Power ไฟฟ้า EPS นะครับที่ให้น้ำหนักเบาในย่านความเร็วต่ำที่ใช้ในเมืองแต่ว่าจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับปรับหน่วงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไป สำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบระบบ MacPherson Strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังเป็นแบบคาน Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงเซ็ตมาแบบแข็งๆหน่อยครับมีความนุ่มนวลบ้างแต่โดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้ มาพร้อมกับระบบดิสเบรก4ล้อนะครับต้องมีน้ำหนักในการกดแป้นถึง 40% ในรถถึงจะหยุดทันทีนะครับระยะเบรกอาจจะยาวไปหน่อยถ้าเกิดว่าเรากดตั้งแต่ 10-30% ช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะไม่กระชับสักเท่าไหร่นะครับเพราะตัวรถเนี่ยหนักราวๆ2ตันนั่นเอง ในด้านของระบบความปลอดภัยนะครับ DFSK Glory 560 ไม่มีระบบช่วยขับขี่อย่าง Blind Spot Lane Change เหมือนคู่แข่งอื่นๆนะครับ มีเพียงระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ขั้นพื้นฐาน ดิสเบรก4ล้อ และก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเท่านั้นเองครับ ถึง DFSK หรือว่า DONGFENG นะครับจะเป็นน้องใหม่ที่กลับมาทำตลาดอีกหนึ่งครั้ง แต่กลับมาครั้งนี้มาอย่างภาคภูมินะครับด้วยราคาที่จับต้องได้ง่าย รถหน้าตาพอรับได้ครับ ถึงแม้ว่าจะยำงานดีไซน์ของค่ายอื่นๆมาก็ตาม เบาะที่นั่ง 7 ที่นั่งสามารถนั่งอย่างโล่งสบายไม่แพ้คู่แข่งเลยนะครับ ขุมพลังเทอร์โบที่แรงเอาเรื่องและกินน้ำมันทุนเดิมตามประสาเครื่องมีหอยอยู่แล้วนะครับ ที่ตอนเร่งแซงเนี่ยจะมีเสียงเทอร์โบลอดเข้ามาให้ feel ที่ขับขี่และสนุกสนานนะครับ ทั้งหมดนี้กับราคาค่าตัวช่วงแนะนำนะครับ 749,000 บาท และจะปรับขึ้นเป็น 789,000 บาท ที่ให้แพ็กเกจบำรุงรักษาฟรี 5 ปี หรือว่า 100,000 กิโลเมตรมา ใช้งานแบบหายห่วงขับขี่ใช้รถอย่างไร้กังวลกับ DFSK Glory 560 ครับ เท่านี้จะพอวัดกับคู่แข่งได้มากน้อยแค่ไหน คงต้องดูกันยาวๆไปครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Glory 560 จาก DFSK นะครับซึ่งเป็น SUV 7 ที่นั่งราคาน่ารักนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถจีนนะครับผู้ที่ชื่นชอบสำหรับรถจีนเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับและก็เป็นประโยชน์กับพวกเราครับสำหรับการที่มีทางเลือกสำหรับรถหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ ยี่ห้อมาให้เราเลือกใช้ในทุกวันนี้นะครับครั้งหน้าครับจะพาไปเจอกับรถอะไรนะครับฝากติดตามด้วยกับ Car2Day นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ย